สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับนะวันอาทิตย์ นะก่อนจะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราไม่ได้ทำคลิปกันเลยนะครับนะก็ ถือว่าขอทำรวบยอดเลยละกันนะเพราะพอดีสัปดาห์ที่แล้วค่อนข้างจะ ใช้เวลาไปกับการนอนซะเยอะนะครับ นะก็ก็เทรดได้ได้เสียนะครับนะแต่ว่าเราก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ นะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่ามีจังหวะที่สวยจริงๆเนี่ยมีตอนไหนนะครับนะก็สัปดาห์ที่แล้วก็บอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะมีข่าวเยอะนะครับนะแล้วก็เป็นสัปดาห์ non-farm ใช่ไหมครับราคามันก็จะอึดอัดแล้วก็พรวดอึดอัดแล้วก็พรวดนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะอันตรายในการเทรดนะครับนะแต่ยังไงก็ตามนะครับนะก็มันก็มีจังหวะแหละนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าอย่า overtrade นะครับนะมันทำให้เราเจ๊งนะครับนะซึ่ง ซึ่งที่พูดที่เพราะทำมาครับนะก็เป็นเรียกว่าจิตวิทยาในการเทรดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับนะพอเรา overtrade นะครับผลเสียของมันก็คือว่าพอเราได้นะครับนะ เราก็จะติดใจ <laughs> ได้ปุ๊บอ่าโอเคมันก็ดีนะเนี่ยนะครับแล้วพอแต่พอพลาดทีเนี่ยมันจะแบบ ทำให้เรา เราแบบ เซนะครับนะมันเรียกว่าเซกันไปเลยนะครับนะแล้วก็พอเราก็ พอจิตวิทยาการเทรดไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่มั่นใจในการ hold position นะครับนะเพราะว่าเราเสียแล้วเรามันจิตวิทยาเราก็จะบอกว่าไม่อยากจะเสียแล้วนะครับนะ ซึ่งคนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้ผมผมผมมาเป็นนะครับนะคือพอเสียเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเสียพอ เสียแล้วใจไม่ดีเสียนิดเสียหน่อยทั้งๆที่เสียตามแผนนะครับนะทั้งๆที่มันเป็นแผนเราอยู่แล้วเออจะถ้าเราได้เราจะได้สิบนะครับนะอ่าสมมติว่าเราเราได้สิบเราจะเสียห้าอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นแผนของเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่พอเราจะเสียห้าเราก็เสียสองแล้วก็ ก็ปิดแล้วอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ พอจริงๆแล้ว มันแค่ย้อนมาสองแล้วมันก็ขึ้นไปสิบตามแผนเรานะเราก็ไม่ได้เสียห้าซะหน่อยอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ทำให้เราสลับ position ไปมานะครับนะงั้นก็ ถ้าเกิดมีแผนแล้วก็พยายามเทรดตามแผนนะครับนะ plan your trade and trade your plan อ๋ออะไรนะครับก็มันมาชี้จุดเข้ากันแล้วกันนะครับนะว่าเราการ ดู อ่าเรียกว่าอะไรนะการ back test นะครับนะก็จะทำให้เราเห็นนะครับโอเคนะเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นราคาใน เอ็ม สิบห้า นะครับนะเราเห็นตัวนี่ครับอะไร sell side liquidity นะครับอันนี้คือวันศุกร์ใช่ไหมครับศุกร์ราคานี่มีข่าวอะไรไม่รู้เนี่ยนะ ออกไปเฟดพูดใช่ไหมราคา drop ลงมาแล้วก็กลับเข้ามาใน อ่านะครับราคามันลงแล้วก็กลับขึ้นมานะซึ่งเราก็อาจจะมองยากนะว่ามันเป็นการ retrace ขึ้นมาหรือเปล่านะครับนะ อ่าเราก็ลงต่อหรือว่ามันจะกลับตัวเพื่อขึ้นนะครับนะก็บอกยากแต่ว่าพอเรามามองภาพในวันจันทร์เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่า มันทำตัวเนื้อนะครับนะทำ equal high ตรงนี้นะครับนะมันก็ใกล้เคียงแล้วก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ equal high แล้วตรงนี้ก็เป็น equal low ใช่ไหมครับราคาลงมาเร็วแล้วก็กลับ เข้ามาในข้างในที่สุดมันก็ เราจะไปไหนอ่ะมันก็มันก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับนะ เรามองแง่ๆว่าตรงนี้มันก็เป็น ช่วง consolidate ของมันนะครับนะพอลงมาแล้วก็ขึ้น นะแต่ว่ามันก็มีตัว order block ข้างล่างนี้เด้งขึ้นมาก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเราเห็นเห็นแล้วว่า ตรง consolidation เนี่ยนะครับนะลงแล้วก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ไปแอบมาหาตัวนี้นะครับนะ ในช่วงบ่ายเราไม่เห็น displacement อะไรชัดเจนนะครับนะในอันนี้คือใน เอ็ม สิบห้า นะครับถ้าบอกว่าตรงนี้ไหมมันก็มันก็บอกยากนะว่าใช่ นะครับนะ เรามาดู ใน เอ็ม ห้า นะครับนะ ใน เอ็ม ห้า ใน ช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ เนี่ย เอ็ม ห้า ไปไหนล่ะ วันที่พุธที่ยี่สิบสามไม่ใช่ นี่ตรงนี้แห่นี่นะครับนะ เห็นไหมนี่ นี่นะครับนะ ตรง ตรงนี้เหลืองๆนี่นะครับนะ เราเห็นว่ามันเป็น อะไรอ่ะเนี่ย equal low ใช่ไหมครับ display เขียวขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ equal low display เขียวขึ้นลงมาแตะแล้วก็ขึ้นมา high เดิมจะมาเล่นจังหวะสั้นๆนี้ก็ได้นะครับนะแต่ก็เอาว่ามันมันไม่ใช่ move ที่ ที่ชัดเจนนะครับเราก็เล่นสั้นๆกันไปนะคือจะเห็นว่าถ้าเรา เล่นใน เอ็ม ห้า เนี่ยเราเอาแค่ high นี้นะแต่ถ้าเรามา หวังตรงนี้เนี่ย นะครับนะด้วยโครงสร้างด้วยเวลามันยังไม่ไปนะครับนะเราก็จะโดน เอส แอล ไปก่อนนะครับนะ อ่ะ anyway นะเราก็เอาจังหวะที่มันชัดๆแล้วกันนะครับนะก็คือ อ่าในนี้นะครับนะ นี่ตรงนี้นะครับ มันคือวันนี้มันมีข่าวหรือเปล่านะวันวันจันทร์เนี้ยนะครับนะเราเห็นว่าราคามันทำท่าเบรกขึ้นมานะครับแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นนะครับนะซึ่งตรงใน เอ็ม สิบห้า เนี่ยอาจจะไม่เห็นชัดนะครับนะ ใน เอ็ม ห้า เนี่ยชัดเลยนะครับนะก็คือไงราคาเบรกขึ้น นะครับ ลงมานะครับ นะ low high lower low High ใช่ไหมครับนี่นั่นก็เป็น breaker นะครับนะ breaker ที่สำคัญเลยมันจะต้องทิ่มลงมาที่ ไอไอตัวเนี่ยไอตัวหลอกเนี่ยนะครับนะเนี่ยก็คือหนึ่งมันมัน break range นี้ขึ้นไปแล้วนะครับนะมันย้อนขึ้นมานะครับ หาตัว อ่า liquidity ข้างล่างนี่เห็นไหมครับ มันมี liquidity ตรงนี้ชัดเจนมากๆ equal low นะครับนะ เห็นไหมแล้วก็เป็น low เก่าด้วยใช่ไหมครับนะแต่ตรงนี้เป็น equal low แล้วก็ขึ้นแล้วก็ displacement ขึ้นมามี gap ใช่ไหมครับนะ มี gap มันอาจจะไม่ได้มาเข้า gap นะครับ มันไปเลยนะแล้วมันก็ย้อนมาที่ ตัวนี้นะครับนั่นนี่นะ นี่นะนี่ลงขึ้นเนี่ยนะ ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น อ่า return to breaker ใช่ไหมครับนะ return to breaker ตรงนี้นะครับ เนาะ แล้วก็ขึ้นไปต่อนะ ถ้าไม่จะแน่ใจจังหวะนี้ก็จังหวะสองนะครับนะ เข้าเข้ามาอันนี้ได้นะครับ target ก็คือตรงไหนก็คือตรง high เดิมตรงนี้นะครับนะเห็นไหม equal high ตรงนี้นะครับนะ นี่ก็เป็นเป้าที่ หนึ่ง เป้าที่ สอง ก็มาไส้นี่นะครับนะหรือว่าถ้าเราจะใช้วิธีวัดตัว breaker นะครับนะก็คือ อันนี้นะครับ low นะครับ low high lower low ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงช่วงนี้ก็คือ range ของ breaker นะครับ เราก็วัดไป หนึ่ง เท่า สอง เท่านะครับนะ โอเคสองเท่าเนี่ยส่วนใหญ่จะได้นะครับนะสามก็ต้องลุ้นหน่อยนะครับ ถ้ามี อะไรที่มันพอจะไปด้วยกันได้นะครับเนาะโอเคนี่ก็เป็นจังหวะที่หนึ่งนะครับนะ แล้วก็จังหวะที่สองเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันก็เป็น order block ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันลงมาที่ liquidity แล้วก็ displacement ขึ้นไปมี gap อาจจะไม่ชัดเนาะนะครับนะ แล้วก็ราคาย้อนมาที่นี่ order block นะครับนะ แปะแล้วก็ขึ้นนะซึ่งแต่ว่ามันหมดหมดเวลาซะก่อน หมดเวลาเทรด มันก็ไหลขึ้นไปช้าๆ เพื่อไปหาอะไรครับ หาตัว buy side liquidity ตรงนี้นะครับนะ อันนี้ใน เอ็ม สิบห้า เลยนะ คือข้อข้อดีของการเทรด เอ็ม สิบห้า ก็คือว่ามันช้าแต่ละแท่งนะครับนะ เราก็ แป๊บๆมาเปิดดูเนี่ย ผ่านไป สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงเรามาดูทีนึงอ๋อมันลงแล้วอะไรนะครับนะ ก็ ตัวลงเนี่ยนะครับนะ ตรงนี้มันอาจจะเป็นส่วนที่ บอกยาก สักนิดหนึ่งว่าเอ่อคือคือถ้าเรามือใหม่มันก็ก็ก็คงจะงงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้มันเป็น buy side liquidity ใช่ไหมครับ ราคาขึ้นนะครับนะ แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาชนะตรง swing low นี้ ไปแล้วนะครับนะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไอ้ order buy เอาเอาอันนี้ดีกว่า เอาลูกศรชี้นะ เห็นไหมว่าตรงนี้มัน consolidate แล้วก็ displacement ขึ้นไปแล้วมันก็ลงมามี gap มี gap ที่ใหญ่เลยใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะสับสนได้ว่าตรงนี้มันเป็นการ break เพื่อจะขึ้นไปต่อเรื่อยๆ หรือว่ามันเป็นการ เอาเคลียร์ตรง buy side liquidity ด้วยแรงขายแล้วก็กลับลงมาที่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เราอาจจะรอจังหวะสองนะในความคิดผมนะ ถ้าเรารอจังหวะสองที่มัน displacement ลงมาอีกรอบเราค่อยเข้าตรงที่ mitigation block นะอันเนี้ย นะครับอาจจะปลอดภัยกว่านะครับนะ ก็ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้พอลงมาปุ๊บมันติดตรงนี้มันมันติดตรง order block นี้ใช่ไหมครับซึ่งใน order block เนี่ยเราไม่รู้ว่าราคามันจะทะลุไปเลยหรือว่ามันจะย้อนใช่ไหมครับนะซึ่งตรงเนี้ยเราเห็นว่าพอแตะปุ๊บราคามันขึ้นไปแรงมี gap นะครับนะ เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่ามันน่าจะ ยัง respect ตัว order block นี้อยู่นะครับนะแต่ถ้าราคามันปิดลงมาแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อเทียนเลยนะครับนะแล้วราคามัน ถ้าปิดอย่างเงี้ยถ้าปิดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไมเคิลบอกว่า มันมีแนวโน้มที่จะลงต่อนะซึ่งซึ่งเราก็ ก็คือลงต่อไปทางไหนมันก็ต้องลงมาถึงข้างล่างสุดนี้นะครับนะ โอเคนะ ทีนี้ อ่าก็จบไปของมันของวันจันทร์นะซึ่งถ้าใครกล้าเข้าตรงนี้นะครับกล้าตั้ง pending order เราออกตรงนี้ก็จะได้ไม้นี้ไป นะครับนะพอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็ มองว่าราคามันจะลงแล้วนะครับ จังหวะนี้เราเห็นว่าราคามา buy side liquidity แล้วใช่ไหมครับราคาลง แต่ว่าลงลงเนี่ยมันยัง ไม่ได้เป็น displacement เห็นไหมครับมันไม่มี gap นะครับนะ อันที่สองขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยลงลงมามันติดตัว order block นี้นะครับมันยัง respect ไหมก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ order block จริงเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่ได้ขุดลงมาที่ตัว liquidity ชัดเจนนะแต่มันก็อาจจะมองว่าตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า เอาเอาเป็นว่าในเราไปดูใน เอ็ม ห้า แล้วกันว่ามันมีไหมมัน ลักษณะมันใช่ไหมนะครับนะ ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ตรงนี้มันจะว่า liquidity ไหมใน เอ็ม ห้า เราก็ไม่ได้เห็นว่าตรงนี้เป็น order block ใช่ไหมครับนะตรงนี้นะ คืออาจจะมีคนเห็นหน่อยราคามันก็เลยมาแบบจิ๊จ๊ะนิดหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อย้อนมาเอาอะไรอะตรงไหนแล้วเนี่ย โอเคย้อนขึ้นมาชนตรงนี้นะครับนะ ชนตรงนี้มีเป็น order block ก็เปล่าจริงๆมันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับนะ แต่มันก็ลงเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าถ้าจะไม่เอาก็ ก็ ก็ไม่น่าจะถือว่าตกรถอะไรนะครับนะทีนี้ราคามันได้ย้อนขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับนะตรงนี้มันเริ่มมี consolidate ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียวขึ้นแล้วก็แดงลงปุ๊บแล้วก็มี gap ด้วยแถม break ตรง low อีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ ตรงนี้เป็น low เป็น high low นะจริงๆมันก็ไม่ไม่ได้เป็นเบรกเกอร์ชัดๆนะครับนะแต่ผมก็มองว่าตรงนี้มันเป็นการที่แบบเปลี่ยนทางแล้วนะครับแล้วมันขอมาตั้งพลังชาร์จนิดนึงแล้วก็ลงมานะหรือจะมองว่าตรงนี้เป็นเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาเป็น mitigation block ก็ได้นะครับย้อนขึ้นมา แล้วก็ลงนะครับนะ เขียนใน เอ็ม ห้า นะครับนะเราก็เห็นว่าราคามันเบรกลงแล้วนะครับ ตรงนี้นะ มี gap นะราคาเข้า gap ปุ๊บนะครับนะเราก็ เอส แอล ก็ต้องไปไกลนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็เล็งเป้าที่อะไรที่ ถ้าตรงนี้ผมก็เล็งอาจมาอาจจะมาทดสอบ order block เดิมนะครับนะ โอเคนะ แล้วก็เป็นเป้าแรกหรือว่าตรงนี้มันเป็น swing low ตรงนี้นะครับนะครับ นะ อาร์ อาร์ สองเท่าก็โอเคนะครับนะ เสียห้าได้สิบอ่ะคิดง่ายๆทีนี้ราคาก็มาถึงหัวเรียวหัวต่ออีกแล้วตัวอะไรตัว order block นี้นะที่ส่งราคาขึ้นไปนะตอนแรกมันมาเหมือนจะมา respect ที่ อ่า ที่แตะ order block ปุ๊บแล้วขึ้นเลยใช่ไหมครับในตอนกลางคืนนี้นะ อันนี้มันมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับผมทำ Fibonacci ไว้นะทำไมไม่เอาเนื้อนี้ใช่ไหมเพราะว่าผมตอนแรกเอาเนื้อแล้วก็ มาขยับให้มัน ละเอียดใน เอ็ม ห้า นิดนึงว่า consolidate ตรงนี้แล้วก็เอาเนื้อเซตนี้นะครับนะ โอเคก็เอาเนื้อกันเนื้อให้ตรงครึ่งหนึ่งนะครับนะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะราคาลงมา แตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับเกิดแกลบนะครับแสดงว่าราคายัง respect ตรงนี้อยู่นะครับนะแล้วก็ มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนตรงนี้เพราะอะไรเพราะนี้มันมีข่าวอีกแล้วนะตอน อ่าสามทุ่มนะครับนะซึ่งพอข่าวเนี่ยนะก็ คือถ้าไม่ใช่ข่าว non farm หรือข่าว ซี พี ไอ นะครับนะข่าวเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าเราอ่านตรงนี้ถูกนะครับนะว่ามันมา respect order block นี้แล้วนะครับนะมันทำท่าจะขึ้นอย่างมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นเป้าสั้นก็คือเนี่ย equal high ตรงนี้เราก็ควร ก็ควรควรจะได้อยู่นะครับนะ เนาะ โอเคเพราะฉะนั้นดิ่งตรงนี้นะครับแล้ว consolidate ลงแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราเข้า order รอตรงนี้เลยนะซึ่งอาจจะไม่ได้ เรียกว่าสวยงามมากนะครับนะ นี่ราคาดูถ้าจะย้อนนะครับนะเราก็ เอาไป equal high ตรงนี้เลยนะครับนะนี่แล้วก็ นี่มันแดงแล้วขึ้นไปใช่ไหมมันไม่ควรจะลงมาแล้วนะ โอเคนะก็ได้ มันก็ได้อยู่นะครับนะนี่ เนาะ โอเคนะ ไปต่อนะครับราคามันโอ้โหข่าวมันก็มาแรงก็ไปนะครับนะหลังจากข่าวมีจังหวะอะไรไหมมีกลับตัวอะไรไหมไม่มีเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครจะหวังลูกฟุกเนี่ยนะก็อาจจะโดนนะครับนะคือเพราะว่าตรง ใน time frame ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยนะครับนะเรายัง ไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับนะ แต่ว่าจริงๆมันมีนะจริงๆถ้าเราไปดูใน time frame week นะครับนะ ทำเป็น week อ่า ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้ที่ถ้าถ้าถ้าดูคลิปเก่าของผมนะครับนะ ก็คือตรงนี้ผมกำลังตีว่ามันเป็นอ่า inversion fair value gap นะครับนะ นี่ตรงนี้นะที่มันทะลุลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ควรจะ respect เพื่อจะกลับลงไปนะครับนะใช่ไหมแต่ถ้าเราไปดูใน รายวันนี่คือวันไหนนะ ก็คือเป็นวันเมื่อกี้เราอยู่กันวันอะไรนะ นี่ตรง ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ ตรงนี้ที่มัน equal high ใช่ไหม โอเคตรงนี้แหละนะ โอเค ตรงนี้ก็คือวัน อังคารใช่ไหมครับ วันอังคารคือวันนี้นะครับนะเนี่ยวันที่มัน มันอยู่จ่อที่จะเข้าไปทดสอบตัว inversion fair value gap ตรงนี้แล้วนะครับนะ โอเค นะราคาก็ นอกจากมา ชนะตัวนี้นะครับนะตัว ขออภัยที่ย้อนไปย้อนมานะครับนะ โอเคนะก็คือราคาจากตั้งต้นตรงนี้นะครับนะมาหา target แรกคือตรงนี้นะครับนะแล้วก็ยังขึ้นถัดไปเพื่อทดสอบตัวนี้นะในที่สุดมันก็ขึ้นไปถึงตรง weekly inversion fair value gap นะครับนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราออกนะครับเราก็ควรจะพอได้แล้วนะครับนะ เราก็พรุ่งนี้ว่ายังไงค่อยว่ากันใหม่เห็นไหมราคาก็ consolidate ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับนะ โอเค แล้วก็ วันถัดมานะครับนะราคาก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้นะครับนะไม่ยอมลงใช่ไหมครับราคาก็ขึ้นมาจนกระทั่งปิด gap นะมาทดสอบจนถึงข้างบน inversion fair value gap นะครับตรงนี้ก็มีจังหวะเล็กๆให้เล่นนะครับนะตรงนี้ก็คืออะไร ราคาก็ displacement ขึ้นตรงนี้ไม่มีจังหวะให้เราเข้านะครับนะ วันอันนี้คือวันอะไรเนี่ยวันวันพุธนะไม่มีจังหวะให้เข้าเลยเห็นไหมครับมันไม่มี displacement ที่มาจาก liquidity สวยๆเลยนะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็เริ่มสร้าง equal low equal low ใช่ไหมครับมีไส้เท่าๆกันเดะเลยนะมัน clean มากเลย แล้วตรงนี้ก็ แดงลงตรงนี้แล้วก็ displacement ขึ้นมี gap ตรงนี้ก็เป็น order block นะครับ นะ order block ตรงนี้ราคาขับเข้ามาแตะ order block นี้นะผมนี่ นะ ก็ขึ้นขึ้นมาหา high เดิมนะครับนะซึ่ง high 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 เดิมเนี่ยนะ อ่าผม เข้าตรงคือคือผมว่าเรา ถ้าเราวัดตรง high นี้เลยเนี่ยเราก็จะจะโดน เอส แอล ไปนะครับนะ แต่ว่าเราเอา high นี้มันก็จะปลอดภัยกว่าประกอบกับว่าเป็นอะไรมันเป็นการย้อนนะครับนะเห็นไหมครับว่าราคาจากตรงนี้มันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วราคาย้อนลงมาเพื่อเข้า มัน เข้าตรงไหนเข้า order block นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็คือคิดถึงเซตนี้กับเซตนี้นะครับนะก็คือ ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ ไปถึงตรงนี้ high high นี้แล้วก็ราคาตัวนี้ นะครับ ลงมาเข้า displacement ขึ้นนะครับนะ เราก็ มาเข้าตรงที่เรียกว่าอะไร คือคือเราอาจจะเข้า ตั้ง pending order อย่างนี้เลยก็ได้นะครับนะ แต่ว่า pending order อย่างเงี้ยหมายความว่ามันเป็นการที่ราคาลงมาหา internal range liquidity นะครับ แล้วไปออกที่ external range liquidity ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง respect range นี้นะครับ ไม่ใช่ range นี้นะครับนะ คือเราจะไม่ใช่ range นี้ นะครับ แต่ว่าเราเป็น range นี้นะครับนะ เพราะว่ามันเป็นการอะไร เป็นการที่ราคามา respect internal liquidity ของ range นี้ไปหาอันนี้นะครับนะ ไม่ใช่ว่าเป็น อ่า ไม่ใช่ว่า high นี้นะครับนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่ชัวร์นะครับนะ ถ้าเกิดว่าจะถึงตรงนี้มันก็อาจจะไปต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นก็ ไม่เห็นอะไรนะครับนะ พอพอมันปุ๊บมันก็ลงลงมานะครับเนาะ แล้วก็ เสร็จแล้ววันถัดมาวันศุกร์แล้ววันสุดท้าย <laughs> non farm ของเรานะครับนะก็คือเราเห็นแล้วตรงนี้มันเป็นไส้เท่าๆกันหมดนะครับนะแล้วก็ตรงนี้ก็ displacement ขึ้นนะครับนะ ก็ตรงนี้เราก็อาจจะเห็นว่าตรงนี้เอ๊ะมันลงนะเราก็ขึ้นนะเพียงแต่มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับนะซึ่งตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่เราจะโดน เอส แอล ไปนะครับนะเห็นไหมตรงนี้ จะโดน ตรงไหนตรงตรงนี้ตอนบ่ายใช่ไหมครับนี่นะเราอาจจะโดน เอส แอล ไป จังหวะหนึ่งนะครับ ถ้าเราเข้าใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็มีจังหวะสอง ให้เราก็คือตรงพอพอไส้เนี่ยมันไม่เป็นใช่ไหมแต่ว่าเนื้อกับเนื้อตรงนี้นะครับนะแล้วก็ราคาเซ็ตแดงลงมาตรงนี้นะครับนะ นะดูไปคู่กันเลยนะครับ แล้วก็ displacement ขึ้นอ่าตรงนี้ นะ อ่าแล้วก็เพราะฉะนั้นเราเราอาจจะมีตัวที่ save เราอันนึงก็คือถึงแม้ว่าอันนี้มันเป็น gap ใหญ่มากใช่ไหมครับ แต่ว่าพอ gap ใหญ่มากเราอาจจะดูว่าครึ่งครึ่งของ gap เนี่ยราคามันแบบไม่สนใจเลย no สน no care เลยนะครับนะ เราก็ต้องระวังตัวแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะมันมันคง จะจะไม่ได้ respect range นี้ละใช่ไหม อ่าแต่ว่า เราก็ช่วงเวลานี้มันเก้าโมงใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ช่วงเวลา ลอนดอนใช่ไหม แล้วก็พอ ราคาลงตรงนี้นะครับอ่าตัวแดงเนี่ยแดงหนึ่งสองสามสี่แท่งเนี่ยใน เอ็ม สิบห้า นะนี่คือชั่วโมงหนึ่งใน F form นี่นะ นะครับ แล้วก็ทีเดียวก็ขึ้นมาตรงนี้มี gap ใช่ไหมครับ ราคาก็คือตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเป็น order block ขึ้นมานะครับนะ พอราคาเข้ามาตรงนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของ order block นี้พอดีนะครับนะนี่ตรงนี้นะครับในช่วงลอนดอนราคาเหมือนจะลงมาแรงนะ แต่มันติดที่ครึ่งหนึ่งของ order block แล้วก็ Reject ออกออกออกไปอย่างนี้นะครับนะย้อนลงมาอีกทีก็เราก็น่าจะเสี่ยงเข้านะถ้าเราเข้าเราก็ถือไปจนถึงตรงไหน ถือถือไปจนถึงอ่า high นี้ก็คืออะไร คือถ้าเราวัดไว้อีตัวเนี้ยไอตัวจังหวะหลอกครั้งแรกเป็น breaker นะ breaker จากคอนเทก็ปืดขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ลงมาเอาตัว sell side liquidity แล้วก็ไปต่อเนี่ยนะครับนะเราก็วัดไป หนึ่ง เท่า สอง เท่านะสองเท่าเห็นไหมครับ ถ้าเรามองเบรกเกอร์ออกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ สองเท่านะครับ โดยที่มัน ไม่ได้แคร์ตัว gap จริงจังด้วยนะใช่ไหม gap ของไอตัว inversion fair value gap ใน weekly เนี่ยนะครับ มันทำท่าทะลุไปมันเหมือนจะไปต่อเนาะโอเค แล้วก็สุดท้าย non non farm ตรงนี้นะครับหนึ่งทุ่มครึ่งก็เป็นจังหวะให้พาให้เรามาถึง จุดตรงนี้นะครับนะด้วยถ้าไม่มี non farm เนี่ยอาจจะมาไม่ถึงตรงนี้นะครับ พอมาเสร็จมีข่าวตอนสามทุ่มต่อนะ ราคารูดเลยจ้านะครับนะ ซึ่งตรงราคาที่รูดตรงนี้นะครับนะนี่เห็นไหมครับตรงใน เอ็ม สิบห้า อาจจะ ไม่เห็นนะ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากด้วยแรงข่าวนะครับนะแต่ถ้ามาดูย่อยใน เอ็ม ห้า นะครับนะนี่ต้องมาใน เอ็ม ห้า แล้วเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยราคาที่มันแบบ non farm เนี่ยนะครับนะแล้วก็ตรงนี้ break ลงมาครับซึ่งมันเป็น breaker ใช่ไหมครับนะวันนี้ก็คงต้อง breaker แล้วแหละไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาได้ย้อนขึ้นมาหาตัว buy side liquidity นะครับนะอันนี้ใน เอ็ม ห้า นะแล้วมันก็ shift ลงมาใช่ไหมครับ shift ลงมาตัวนี้ก็ต้องเป็น breaker ชัดๆแล้วเพราะว่าอะไร high low higher high แล้วก็ lower low ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ นะแต่ว่าราคามันด้วยความแรงของข่าวมันไม่ย้อนกลับขึ้นมานะ แล้วราคาก็ลงมาหาตัวถึง ตัว sell side liquidity ข้างล่างก็คือมา respect ตรงกรอบตรงนี้นะไอ้ inversion fair value gap ตรงนี้ เป๊ะเลยนะครับนะเป๊ะเลยนะแล้วก็ย้อนขึ้นมานะถ้าเป็นไมเคิลก็ต้องพูดโอ้โหแล้วก็เราเราวัดวัดว่าตรงนี้มันเป๊ะนะครับนะ no improvement for that no improvement for perfect อะไรเงี้ยนะ ที่เขาชอบพูดนะก็แต่ก็เจ๋งจริงๆนะครับนะอ่ะทีนี้มาดูใน เอ็ม หนึ่ง นะเวลา นะครับว่าราคา break ลงนะครับขึ้นมาเอา buy side liquidity ใช่ไหมครับ แล้วก็ displacement ลงทำให้เราค่อนข้างจะมั่นใจ ถ้าไปดูในคลิปของ Michael ที่เรื่อง Advanced Theory on Breaker เนี่ยนะครับ เขาก็จะเริ่มเริ่มเข้าตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ค่อยมาเติมใหม่ตอนที่ราคายุกยิกยิกนี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราสายปลอดภัยนะครับนะ ก็คือผมก็โดนบ่อยนะครับนะก็ ก็ กลัวๆอยู่ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้น ตรงตรงที่ราคาขึ้น ลงตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราไป relative กับตัวใน เอ็ม ห้า นะครับนะ relative ว่าเราจะเห็นอยู่ตรงนี้คือ แท่งไหนใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ที่มันราคาเบรกลงครั้งที่สองนี่ มันจะตรงกับแท่ง แท่งนี้นะครับนะนี่ อันนี้นะครับนะ แท่งนี้นะ แล้วก็ราคามันย้อนมาบ้างไหมนะครับนะ นี่ราคาตรงเนี้ย ก็คือตัวไส้ไส้เนี่ยแล้วมันย้อนขึ้นมานะครับนะเห็นไหมไส้แล้วก็ย้อนขึ้นมา ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราว่ามัน respect อะไรหรอมันก็ อาจจะครึ่งหนึ่งของ range นี้ใช่ไหมครับแล้วมันก็ลงต่อพอลงต่อปุ๊บเนี่ยเรามั่นใจเราอาจจะเข้าออเดอร์ตรงนี้จริงๆนะครับจริงๆเราอาจจะเข้าออเดอร์ตรงนี้แล้วก็ เอส แอล เหนือตรงนี้นะครับ นะซึ่งถ้ามัน เอส แอล เราก็ต้องปล่อยนะครับนะ เพื่อเป็นวินัยนะครับนะแล้วเราก็ ลงมารอตรงนี้เลยไหมโอ้โหมันก็แบบสุดๆเลยเนาะใช่ไหมครับ อ่าตัว เราอาจจะมองเห็นตรงตรงนี้ที่เรากลัวว่ามันเป็น มัน เป็นไงตรงนี้มันเป็น order block หรือเปล่านะเราจะมาแตะตรงนี้ก่อน นี่นะครับนะไม้แรกเราก็ออกไปก่อนนะครับ นี่เห็นไหมแตะปุ๊บนะพอขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับพอขึ้นมาแล้วมัน displacement ใหม่อีกรอบหนึ่งเราก็รอมัน retrace ขึ้นมานะซึ่งถ้าเกิดว่า เรา อ่าเนี่ยนะครับนะเราพอลงปุ๊บเราย้อนขึ้นมาแล้วก็ displacement ลงอีกนะครับนะ เราก็รอมัน retracement ขึ้นมาซึ่งตรงนี้เราอาจจะ ไม่มั่นใจเนาะแต่ว่าเราเห็นว่าใน context ว่าตัวนี้มัน retrace ขึ้นมาใช่ไหมครับ break ลงแล้วก็ตรงนี้เป็น อะไรเป็น เอ่อ มันทิ่มเข้าไปในตัว liquidity ตรงนี้แล้วก็ displacement ลงตรงนี้ก็เป็น order block อีกอันหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าใน context ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับนะตรงนี้ก็ เป็น propulsion block ใช่ไหมครับ เนี่ยก็คือ order block นะครับขุดมาแล้วก็ displacement ต่อนะครับนะเป็น propulsion block พอราคากลับมาที่ propulsion block ตรงนี้นะครับนะตรงนี้แถวๆนี้นะ นะราคาก็แปะแล้วก็ลงต่อลงไหม ไม่ลงมากเท่าไหร่เนาะมันหมดเวลานะครับนะ โอเคนะก็ เอามาแชร์ให้ดูนะครับนะว่าเวลา back test เนี่ยสิ่งที่เราเห็นคืออะไรนะครับนะ displacement ลงตรงนี้ราคาย้อนขึ้นมาก็ เข้าได้ยิ่งเห็นตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็เข้าเร็วตรงนี้แล้วก็มาหา target ล่างสุดแล้วก็จบวันนะครับ โอเคนะก็ ขออภัยที่ห่างหายกันไปนะครับนะเต็มสัปดาห์เลยไม่ได้ทำคลิปเลยแต่ว่า ง่วงมากจริงๆนะครับนะมี มีงานธุระปะปังนะกินยาด้วยมันก็เลยง่วงๆนะครับนะก็เลย นะก็เดี๋ยวถ้าอาทิตย์หน้ายังไงก็จะพยายาม ทำคลิปสม่ำเสมอนะครับเป็นการทบทวนตัวเองด้วยนะหลักๆเลยคือผมก็ไม่ได้อยากจะทำให้ คนดูเป็นหลักนะครับนะพูดกันตามตรงว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้ดูเพื่อคนมาดูเยอะๆยอดไลค์นะครับนะแต่ว่าถ้าเราทำแล้วก็ อธิบายให้คนอื่น เข้าใจได้ด้วยนะครับนะคือคือเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าเราพูดออกมาได้เนี่ยนะครับนะมันก็เป็นการติวตัวเองนะครับนะงั้นผมก็เลยทำคลิปไป เรื่อยๆนะครับนะถ้าเราพูดได้โดยที่เอ้พูดแล้วก็มั่วไปมั่วมาซึ่ง ต้องยอมรับว่าคลิปก่อนๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็มั่วๆนะฟังเองก็มั่วๆเลยนะไม่รู้คนฟัง <laughs> เป็นยังไงนะแต่ว่าตัวคลิปช่วงหลังๆนะผมก็พยายามจะดูว่าอ่ะตรงนี้จุดที่ชัวร์คืออย่างนี้อะไรที่ชัวร์คืออย่างนี้ เรามั่นใจตรงนี้นะตรงจังหวะไหนที่เรามั่นใจพูดให้ตัวเองฟังครับก็เลยเป็นคลิปแชร์ให้คนอื่นฟังด้วยนะเพราะว่า พูดคนเดียวเลยเนี่ยมันก็จะดูประสาทไปนิดนึงนะแล้วก็สมมติว่ามีคนฟังแล้วกันนะแต่ก็ถ้ามีคนฟังจริงๆผมก็ยินดีมากนะครับนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะเพื่อเพิ่มความยินดีให้ผมนะครับนะโอเคครับนะก็คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ